แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
รายการนี้ค่ะถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆทีมงานพิธีกรรวมถึงแขกรับเชิญทุกคนครับได้ทำการตรวจ ATK ก่อนเข้าทำรายการทุกครั้งครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะบอกเลยว่าใครที่ชอบกินปลาย่างต้มโค้งมาทางนี้เลยเพราะว่าวันนี้เรามีปลาย่างมาให้เลือกเยอะมาก
จริงๆคอนเซ็ปต์ของคำว่าต้มโค้งนี่ง่ายมากคือต้มไปแล้วเขาก็ตัวโค้งไป
โอ้ยคนละโค้ง
เอาคนละโค้งเหรอที่สำคัญครับที่นี่นะฮะเป็นสินค้าโอท็อป5ดาวจากจังหวัดสุพรรณบุรีเดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันไปพบคุณแพมก่อนเลยครับ
และแน่นอนค่ะทางด้านนี้นะคะรอแจกของรางวัลให้ท่านผู้ชมเหมือนเดิมเลยค่ะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮมนั่นเอง นี่เลยนะคะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยใครอยากได้นะคะเพียงส่งรายชื่อเข้ามาใน LINE แอดแซ่บพาซ่าเท่านั้นเองค่ะส่วนไทยแซ่บในวันนี้นะคะใครที่ชอบกินปลาย่างบอกเลยว่าห้ามพลาดที่นี่มีปลาย่างให้เลือกหลายแบบมากและที่สำคัญราคาดีค่ะไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้ค่ะเราอยู่กับคุณเก๋นะคะทายาทรุ่นที่2โรงย่างปลาเพลินตาจังหวัดสุพรรณบุรีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเก๋
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยเล่าถึงความเป็นมาก่อนว่าเกิดขึ้นได้ยังไงฮะกับโรงย่างปลาเพลินตา
ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยขออนุญาตเกริ่นถึงคุณน้าก่อนเลยนะคะคุณเพลินตาปรีดีจิต
ครับ
คุณน้าเล่าให้ฟังว่าเมื่อสมัยก่อนนะคะบ้านเราประกอบอาชีพขายปลาสด
ค่ะ
แล้วทีนี้ในช่วง1ปีอะค่ะมันจะมีปลาเยอะอยู่ประมาณ3-4เดือนก็คือฤดูน้ำหลาก ใช่
อ๋อ
พอถึงฤดูน้ำหลากทีไรอะค่ะเราอะจะไม่สามารถระบายปลาให้ลูกค้าได้ทันและอีกส่วนหนึ่งก็คือคุณน้าคิดว่าอยากจะ
อืม
เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว
ค่ะ
ครับ
ก็เลยคิดหาวิธีการถนอมอาหารตรงนี้
อ๋อ
ก็เลยเริ่มจากการผลิตปลาร้าปลาส้มปลาเค็ม
ค่ะ
ใช่ทำมาหมดทุกปลาแล้ว
ทุกอย่างแล้ว
และใช่แล้วก็มาลงตัวที่ปลาย่างลมควัน
อ๋
ใช่
โอ้
อ
ค่ะแล้วก็พัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าปกติเราขายแต่ปลาสด
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอมันเหมือนแบบมันเยอะมากอ่ะก็ต้องมาหาวิธีที่จะขายยังไงให้มันได้เงินเพิ่มแล้วก็ไม่เสียไปด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
และจุดเด่นของการย่างปลาเนี่ยมันคืออะไรเหรอครับ
จุดเด่นของการย่างปลาน่ะมันจะคือกลิ่นหอมของฟันไฟอะค่ะ
อืม
ที่มันอบอวนอยู่ที่ตัวปลา
นี่ ตอนนี้ไง
ได้กลิ่น
เรายืน
ใช่
เลย
อยู่นี่คือหอมมากคืออารมณ์เหมือนคุณผู้ชมคะเหมือนต้มโค้งอ่ะมาอยู่ตรงหน้าแต่อันนี้คือปลาย่างล้วนๆมาอยู่ตรงหน้า
แล้วใช้อะไรในการใช้เป็นฟืนในการทำให้เขาย่างให้มันเสร็จแบบนี้เหรอครับ
ค่ะเริ่มต้นเลยอะค่ะกลิ่นที่หอมออกมาเนี่ยมันคือเกิดจากขี้เลื่อย
อืม
ขี้เลื่อยเหรอฮะไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เอาที่
ถ่านเหรอฮะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นขี้เลื่อย
อ๋
อ๋อ
เอาขี้เลื่อยมาย่างแล้วกลิ่นขี้เลื่อยมันก็จะคุ้งที่ตัวปลาค่ะ
อ อันนี้คือวิธีโบราณเลยไหมคะ
ใช่อันนี้คือวิธีโบราณสมัยก่อนน่ะค่ะการย่างของเราอะ
ครับ ครับ
จะใช้ขี้เลื่อยเป็นวัตถุดิบในการย่างแล้วก็สลับกับการตากแดดให้แห้ง
อืม
อืม
ใช่ทีนี้ต่อมาค่ะมีลูกค้าสนใจติดต่อเราอะจะเอาปลาย่างไปใช่ปลาเยอะแล้วก็ย่างต้องส่งให้ลูกค้าเยอะค่ะก็ต้องเพิ่มความว่องไวขึ้นมาและอีกส่วน
เยอะ ครับ
อา
หนึ่งก็คือมีลูกค้าสนใจจะส่งออกต่างประเทศ
ค่ะ
อืม
ใช่เราก็เลยต้องพัฒนากระบวนการผลิตขึ้นมา
ให้เยอะ
ค่ะ
และใช่แล้วจุดเนี้ยค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาครั้งใหญ่
ขึ้นแค่นั้นเอง
อ
เลยก็คือเปลี่
โอ้โห
า
ยนจากเดิมย่างขี้เลื่อยแล้วก็สลับกับการตากแดดมา
ครับ
ค่ะ
เป็นการย่างด้วยแก๊สแล้วก็หลังจากปลาแห้งแล้วก็เอามาลมควันให้หอมตามแบบ
อืม ก็
เอางี้เลย
โบราณ
คือตรงตามสุขลักษณะมากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
พี่เก๋งั้นเรามาเริ่มปลาตัวแรกให้หน่อยว่าจุดเริ่มต้นในการทำโรงงานปลาเนี่ยคืออะไรฮะ
อาค่ะปลาตัวแรกของเราก็คือปลาสร้อย
ปลาสร้อย
เนื่องจากว่าบ้านเราอะค่ะอยู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
อ๋อ
อืม
อยู่ติดอ่างเก็บน้ำกระเสียว
ค่ะ
ครับ
ทำให้มีปลาเยอะแล้วก็รวมทั้งปลาสร้อยเนี่ยเยอะมากเป็นพิเศษ
อ
อืม
ใช่ในืช่วงตอนเด็กๆอะนะคะคุณน้าเล่าให้ตอนเด็กๆอะคือจะเห็นแบบมีคนเอาปลามาส่ง
ม
เยอะมาก
เยอะมากแบบวันหนึ่งอะ10-20ตันถ้าในช่วงฤดูเยอะๆของเขาอะนะ
ครับ
ค่ะ
คะใช่ทีนี้ก็เลยเกิดล้นตลาดแล้ว
เออ
ไม่มีที่ไป ปลาที่ขายสดก็คือขายไปปลาที่ขายเหลือก็คือเอามาย่างลม
ก็เลย
ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นปลาสร้อยและแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่ปลาสร้อยอย่างเดียวข้างๆฝนนี่เลยอันนี้ปลาอะไรคะเนื้อเยอะมาก
ควันตรงเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่อันนี้เป็นปลาสวายค่ะอันเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่พัฒนาต่อมาจากปลาสร้อย
อืม
โอ
ครับ
ใช่แล้วก็ใช่แล้วก็พัฒนาตัวอื่นๆมา
้
ผมถามหน่อยดีกว่าว่ารสชาติของปลาสวายย่างแบบนี้มันจะรสชาติเป็นยังไงครับ
เรื่อยๆ ค่ะ ปลาสวายตัวเขาเองเนี่ยเนื้อมันจะหนา
อ
หนา
แล้วก็แน่น
ืม
แน่น
ใช่แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นปลาหนังอะค่ะเวลาเอาไปทำอาหารอย่างเงี้ยตัวหนังเขาอะมันจะแบบหนึบ
ครับ
อ
ๆอร่อย
อืมื
ม
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เราคุ้นเคยกับปลาช่อนเนาะเวลาไปทำ
ใช่
ครับ
ต้มโคล้งอย่างนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างคะ
ๆใช่ อันเนี้ยก็จะเอาไปทำต้มโคล้งได้
ได้เหมือน
ก็ได
ค่ะ
กัน
้
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้อ่ะถัดมาข้างๆครับอันนี้ปลาอะไรครับ
อันนี้จะเป็นปลาฉลาดค่ะ
ตัวนี้
ฮะ
ใช่ค่ะปลาฉลาด
ฉลามหรือเปล่าฉลาดเหรอฮะ
<chuckles> ปลาฉลาดค่ะ
แหมป๊อปปี้ไม่คุ้นเคยละสิไม่ค่อยได้กิน
<chuckles>
แหมพี่ฝนฉลาดแค่ชื่อปลา
อะ อ๋อ
มันฉลาดยังไงฮะตัวนี้ฮะ
ไอตัวเนี้ยจะเป็นปลาจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะใช่
ครับ
อ๋อเห็นบอกว่ามีตามฤดูกาลด้วย
จะ ใช่มีตามฤดูกาลค่ะหายากใช่ค่ะหายากค่ะ
ซึ่งจริงหายากใช่ไหมครับ อ๋อแล้วรสชาติเขาจะเป็นยังไงล่ะครับ
รสชาติเขาโดยเนื้อสัมผัสของเขาอะค่ะเวลาเราเอามาตำน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยเนื้อเขาจะฟ
อืม
อืม
ู
อ๋
แล้วก็แบบ
อืม
อ
ฟูแล้วก็นุ่มอะค่ะแต่ว่าแห้งนะคะใช
แสดงว่ากินแล้วสู้ฟัน
่
feel นั้นหรือเปล่าฮะ
มันจะฟูนิ่มอะค่ะ
อ๋
ปูนุ่ม
ใช่ๆไม่
อ
แสดงว่าปลาแต่ละอย่างมันก็เหมาะกับการไปทำอาหารหลากหลายเนาะอันนี้มาถามพี่เก๋ได้เวลาจะไปซื้อเวลาซื้อไปแล้วก็จะได้รู้ว่าเอาไปทำอะไรดี
เด้ง ใช่ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมถัดมาข้างๆนี่แหละครับ
ตัวนี้จะเป็นปลาแดงค่ะไซซ์เนี้ยเป็นไซซ์จัมโบเลยหายากมาก
จัมโบ้จริง
เดิมทีผมจะเห็นประมาณนี้นะอันนี้คือประมาณ 2ฝ่ามือ
ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ
นะครับขออนุญาตเทียบให้ดูเลยนะ
อ่าโห
<chuckles>
2ฝ่ามือ
ปกติเขาบอกว่า
ใช่ค่ะ
เป็นไซส์
ตัวแค่คืบอันนี้เลย
เออ
<chuckles>
คืบไปเยอะมากค่ะคุณผู้ชมคือ
อา
ใช่
แบบว่าโอ้โ
ไป
<chuckles>
ห
หาไซส์นี้ได้ยังไงครับเลี้ยงธรรมชาติเหรอฮะหรือไงฮะ
ไม่ใช่ค่ะอันเนี้ยเป็นปลาแหล่งน้ำธรรมชาติจาก
โอ
จะแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วประเทศไทยเลยค่ะก็คือเราจะมีลูกค้าประจำที่รับกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อ๋อนะฮะ
เลยได้เป็นตัวใหญ่ไซส์ใหญ่แบบนี้อ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับต่อืมาข้างๆนี่คือ
ม
อันนี้เป็นปลาช่อนค่ะ
คลาสสิกที่สุด
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
อันเนี้ย
นี่ยากยังไงฮะอันนี้
<chuckles> อันนี้ก็คือกรรมวิธีเหมือนกันแต่ว่ามันจะต่างกับปลาแดงตรงที่ด้วยความที่เนื้อมันหนาค่ะมันเลยต้องแล่ให้เนื้อให้แล่กลางอะค่ะแล้ว
อ๋
อืม
ก็ย่างลมควันวิธีเดียวกันใช่
อ เหรอ
อ๋อแล้วถัดมาฝั่งข้างผมเลยนี่คือปลาอะไรครับ
อันนี้เป็นปลากดค่ะเป็นปลากดใช่ค่ะเป็นปลาจากแหล่งน้ำธรรมชาติเหมือนกัน
ปลากด อืม
อืม
อ๋อไม่ใช่ปลากดว่าเป็นปลานะไม่ได้หลอกกันใช่ไหมฮะปลากดจริงๆนะ
อ่า <chuckles> ค่ะ
ชื่อ
ผม
<chuckles>
ปลา
ถามพี่เก๋หน่อยนึงทุกตัวเลยทุกปลาเลยก้างเยอะมากแล้วเรากินได้เหรอหรือต้องเป็นเงาะแงะออกไปไหม
อันเนี้ยคือมันจะย่างจนแห้งสนิทจนสามารถทานได้ทั้งก้างอะค่ะ
อ๋อก็คือ
อ๋อ
ใช่
กรอบมากแล้วทีนี้อยากรู้ว่าราคาเป็นแพ็คขายยังไงบ้างคะพี่เก๋คะ
ใช่ใช่ อ๋อ
อืม
จะมีหลายตัวเลยค่ะ
ค่ะ
ค่อยๆ
อย่าง
อย่างแพ็คอันนี้
เลยฮะ
ถ้าเป็นปลาสร้อยเนี่ยก็คือจะแพ็คละ100
ปลาสร้อย
บาท1 แพ็คจะมี2มัด
ปลา อ๋อแล้วถ้า
ใช่
สองไม้ใหญ่ๆนะ
ตรงนี้ที่เห็นอยู่เมื่อกี้ที่เป็นกล่องอันนั้นปลาอะไรคะ
อ่า เป็นกล่องๆอันนี้
นี่แหละครับนี่
อันไหนคะนี่เป็นกล่องกระดาษอันนี้
ค่ะ
นี่ปะ
จะเป็นปลาสวายเหมือนกันค่ะแพ็คละ100 บาทกล่องละ100 บาทใช่อันนั้นก็แพ็คละ100เหมือนกัน
แพ็คละ 100 โอ๊ย ทำไมราคาดีงั้นนะคะพี่
<chuckles> เพราะว่าของเราเป็นผลิตเองอะค่ะแล้วเราก็คือปลีกส่งเราขายลูกค้าราคาเดียวกันหมดเลยใช
โห โอ้แล้วผม่ขอมาถัดมาทางนี้ด้วยได้ไหมอันนี้คือ
ดี
อันนั้นจะเป็นปลาช่อนค่ะจะมีปลาช่อนแบบตัดหัวแพ็คละ300
ปลาอะไรครับนี่
บาทแล้วก็ปลาช่อนแบบมีหัวแพ็คละ260
อ๋อปลาช่อนเนาะได้เยอะๆได้แบบเยอะมากอะราคาดีมาก
ใช่ค่ะ ใช่ <chuckles> ค่ะ
ผมถามได้ไหมครับว่าแล้วเก็บได้นานไหมอะครับ
คือปลาของเราเนี่ยถ้าเกิดเอาเก็บไว้โดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะแต่ว่าให้ระวังมดนิดนึงอะค่ะคือควรใส่กล่องอันเนี้ยจะอยู่ได้ข้างนอกตู้เย็นอะประมาณ2
อืม ค่ะ
เดือนแต่
โอ
โอ้
้
ถ้าเก็บใส่ตู้เย็นชั้นผักอะค่ะ
นาน ค่ะ
ก็คือใช่อยู่ได้นาน4-6
ก็อยู่ได้นานกว่าเดิมอีก
เดือนเลย
อ๋อ
โอ้
ค่ะ
และแอบเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเรื่องของปลาป่นด้วย
ใช่ค่ะมีปลาป่นเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ปลาป่นเนี่ยของเราจะมี2แบบจะมีปลาสร้อยป่นแล้วก็จะมีปลาฉลาดป่นอันนี้ก็คือแล้วแต่ลูกค้าใครอยากได้อะไรก็คือป่นให้ได้
ค่ะ อ๋อ
ถึงอย่างนี้แล้วหลายคนคงอยากจะอุดหนุนแล้ววิธีการอุดหนุนต้องทำยังไงบ้างครับมีออนไลน์ไหม
ใช่ อ๋อ อ๋อก็คือของเราอะค่ะติดสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะเบอร์โทร 086-621-9156 แล้วก็ 081-943-7447
และ
อืม
แล้วก็สามารถ add ไลน์ได้ที่เบอร์โทร 086-621-9156 แล้วก็มีเพจด้วยค่ะ
อืม
ครับ
ปลาย่างลมควัน by เพลินตาค่ะ
สุดท้ายนี้มีโปรโมชั่นมาฝากเราด้วย
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่เป็นแฟนรายการแซ่บพาซ่านะคะมีส่วนลด
ค่ะ
10% เฉพาะวันนี้นะคะ
วันนี้วันเดียวคุณผู้ชมจะต้องซื้อไปทำกับข้าวอยู่แล้วโทรสั่งวันนี้เลยนะคะวันนี้
ค่ะ <chuckles>
ดูปุ๊บสั่งปั๊บขอบคุณ
ขอบคุณพี่เก๋มากเลยค่
ค่ะได้ค่ะขอบคุณ
ครับ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้านะครับในช่วงของไทยซ่าจะพาคุณผู้ชมไปไหว้พระไดบุตสึฮะพร้อมกับได้ชมหมอกยามเช้าสวยๆที่จังหวัดลำปางครับพักสักครู่ครับ
อืม
แซ่บ พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วค่ะโอ้โห จะบอกว่าอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องน้ำส้มคั้นเลยเนาะพี่น้ำฝนเนาะ
อืม จริงค่ะ
จะบอกว่าเราก็อยากกินน้ำส้มคั้นเนี่ยแหละแต่บางครั้งอ่ะเราก็อยากจะกินแบบไม่ผสมอะไรเลยจริงๆอ่ะ
ใช่
คือแบบเปิดขวดมาปุ๊บไม่มีรสชาติเกลือไม่มีรสชาติแบบว่ามีน้ำตาลอยู่ในนั้นคืออยากกินน้ำส้มคั้นแท้ 100% ร้านนี้เลยค่ะร้านนี้ชื่อ้ว่าร้านน้ำส้มส้มสดสด
อืม ร้านนี้เหรอ โอ อื
เขาใช้เป็นน้ำส้มสายน้ำผึ้งแท้
ม ค่ะ
ไม่ผสมอะไรจริงๆแล้วคั้นสดวันต่อวันเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่อยากจะกินน้ำส้มคั้นร้านนี้จะต้องสั่งสำหรับวันนั้นเลยคือมันเก็บได้ไม่เกิน2วันนะเต็มที่
อ๋อ เพราะว่ามันสดจริงๆสารกันบูดหรืออะไรเลยอืม
คือมันไม่ผสมพวกแบบ สารกันบูดอะไรพวกนี้เลยเพราะฉะนั้นน่ะเราได้กินของสดจริงๆแล้ววิตามินซีของน้ำส้มเองมันก็แบบ
อืม อืม
ยังอยู่ในนั้นน่ะเต็มๆเลยเพราะฉะนั้นอากาศร้อนแบบนี้บอกเลยว่าน้ำส้มเย็นๆนะคือที่สุดจริงๆพี่น้ำฝนลองชิมดูว่า
ค่ะ ชิมได้ไหมโอ๊ย
น้ำส้มที่มันสดจริงแล้วไม่ผสมอะไรเลยอ่ะมันเป็นเหมือนที่เราคั้นเองหรือเปล่า
อืม ลองดู
และที่สำคัญร้านนี้คือเราไม่ต้องแบบเสียเวลาคั้นเองเปิดปุ๊บกินปั๊บสดชื่นเลยอ่ะเห็นไหมมันให้อารมณ์แบบน้ำส้มจริงๆใช่ปะล่ะ
อื ม น้ำส้มแท้ๆจริงๆไม่ผสมอะไรเลยจริงๆคือ
ไม่มีเกลือไม่มีอะไร
มันมีหวานๆเปรี้ยวๆของมันอยู่แล้ว
น้ำส้มสายน้ำผึ้งเขาจะมีความเปรี้ยวและจะมีความหวานเพราะฉะนั้นร้านนี้เขาบอกว่าฤดูไหนที่ส้มไม่หวานไม่อร่อยแบบนี้เขาไม่ทำขายเลย
อืม อืม อ๋อ
เนี่ยยอมไม่ทำขายเลยเพราะฉะนั้นแล้วร้านนี้แพมบอกเลยว่าขายดีแล้วก็ขายทั่วประเทศไทยด้วยนะแต่ต้องย้ำเลยว่าใครอยากจะสั่งต้องสั่งภายในวันนั้นเลยแล้วก็ทานเลยสักแบบ
ค่ะ
2-3 ขวดหรือว่าถ้าอยู่กันเป็นครอบครัวก็สั่งไปเลย10
อา
ขวดเพราะว่าเนี่ยขวดละ50
อา
บาทเท่านั้นแต่ถ้าบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
อืม ค่ะ
สามารถ add ไลน์ได้เลย add ไลน์มาปุ๊บบอกว่าดูมาจากรายการเราลดใช่ได้โปรลดทันที
อา ได้โปรเหรอ
10% เหลือขวดละ 45 บาทเท่านั้นค่ะ
อืม ค่ะ
ใครสนใจโทรมาเลยนะคะ 083-644-9969 ค่ะ
อืม โอ้ชื่นใจ
โทรมาเลยเนาะส่วนวันนี้หมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บแล้วท่านผู้ชมไปชิมเที่ยวต่อกับไทยซ่าต่อเลยค่ะ
ไทยซ่า
พาไปทำความรู้จักกับร้านลับทัตสึโอมากาเสะโอมากาเสะร้านแรกร้านเดียวในจังหวัดกาญจนบุรี เสิร์ฟโดยฝีมือเชฟอดีตเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่น ที่ผันตัวมาทำร้านโอมากาเสะรับลูกค้าแบบ p r i v a t วันละ 4 รอบเท่านั้น ซึ่งทางร้านจะเน้นเมนูปลาตามฤดูกาลนำเข้าจากญี่ปุ่นทำให้ได้ลิ้มลองรสชาติความอร่อยที่แตกต่างกันของเนื้อปลาในแต่ละฤดูแบบไม่ซ้ำกัน ส่วนราคามี 2 คอร์สให้เลือก เริ่มต้นราคา 999 บาท มีเมนูปลาดิบผสมผสานกับเมนูของทอด และราคา 1,499 บาท เน้นเมนูปลาญี่ปุ่นนำเข้าตามฤดูกาล ใครสนใจโทรไปจองคิวได้ที่เบอร์ 061 994 7935 จ้า
อยากกินกระท้อนลูกใหญ่ๆ เนื้อแน่นๆ รสหวานอร่อยทางนี้จ้า พามาเที่ยวชมสวนกันที่กระท้อนบ้านสวนสวรรยา บ้านคลองเป็ด อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ที่ช่วงนี้เขาเปิดสวนกระท้อนปลอดสารหลากหลายสายพันธุ์กว่า 60 ต้น ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชม พร้อมอิ่มอร่อยไปกับกระท้อนปลอดสารสดๆจากต้นได้ฟรี โดยกระท้อนของที่นี่เปลือกจะบางเนื้อจะหนาสีขาวนวลรสหวานอร่อย แต่หากยังไม่จุใจสามารถเลือกซื้อกระท้อนสดลูกใหญ่ กระท้อนสามรสอบแห้ง และกระท้อนทรงเครื่องกลับไปฝากคนที่บ้าน หรือจะโทรสั่งซื้อก็ได้เช่นกัน โทรเลย 0819710868 กระท้อนบ้านสวนสวัสยา ตามไปอุดหนุนกันเลยจ้า
ส่วนใครอยากเที่ยวญี่ปุ่นก็แค่ไปจังหวัดลำปาง ขึ้นภาคเหนือเที่ยวภูเขาในช่วงหน้าฝน ชมหมอกบนยอดดอย อย่าลืมแวะชมความสวยงามของพระใหญ่ไดบุสึขนาดใหญ่ หน้าตัก 14 เมตร ที่วัดพระธาตุดอยพระชาน ตั้งอยู่บนยอดดอยอันเงียบสงบของตำบลป่าตัน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และชมความสวยงามของหมอกยามเช้าจากบนยอดดอย แบบ 360 องศา พร้อมกับอากาศที่เย็นสบาย ชมวิวจากมุมสูง ที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ การเดินทางสะดวกสบาย สามารถขับรถขึ้นไปถึงบริเวณองค์พระได้เลย ยังมีร้านกาแฟ ร้านขายของที่ระลึก ให้ได้ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านอีกด้วยจ้า
แหมถ้าสังเกตนะฮะคุณผู้ชมในช่วงของไทยซ่าเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเยอะมากๆเลยคุณผู้ชมนะค่รับก็ถ้าอยากจะซ้อมการเป็นไก่
ใช ไกด์
เป็นไกด์สามารถถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะแล้วก็ทำการส่งมาให้ในรายการถ้าคลิปไหนสนุกๆนะครับเราจะทำการเอามา on air on อากาศสดแบบนี้เลยนะฮะส่วนผู้โชคดีในวันนี้ครับพี่ฝนครับ
ค่ะแล้ววันนี้ เป็นคุณอุ่นจิตเกิดทรัพย์ค่ะ
นี่เอาละครับ
อืม
วิธีการร่วมสนุกก็ยังง่ายเหมือนเดิมครับวิธีการนะฮะคือแค่สแกน QR code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาครับชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับชื่อคุณเนาะโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยครับ เอาละโอ้โห ต้องถามกันนะว่าช่วงเนื่องจากช่วงนี้นะฮะรายการเรานี่มีหลายช่วงรับสายแล้วด้วยโอ้โหเร็ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอุ่นจิตโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
พี่อุ่นจิตอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพดูรายการเราตลอดเลยไหมจ๊ะ
ดูค่ะ
ดูตลอดงั้นอยากรู้หน่อยว่าพี่อุ่นจิตชอบตอนไหนช่วงไหนของในรายการเราบ้างคะ
ชอบอาหารค่ะ
ชอบอาหารเห
ชอบอาหาร
<chuckles>
มือนกันเลย
ทัวร์ชิม
ฮะเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ
อยากลองชิม
นี่ก็ชอบอาหาร
ค่ะ ใช่ค่ะ
และชอบพิธีกรไหมครับชอบพิธีกรผู้ชายไหมฮะ
ใช่ ชอบ ชอบชอบค่ะชอบทั้งผู้หญิงผู้ชายน่ารักทุกคนค่ะ
เอา
โอ้โหน่ารักจังเลยตอบดีดีตอบดีแบบ
น่ารักหมด นะฮะ
ค่ะ
นี้แจกรางวัลไปเลยค่ะวันนี้รับไปเลยค่ะหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮ
เย
จ้า
ม
้
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ถูกใจเนาะ
ค่ะ ค่ะถูกใจค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
ค่ะ สวัสดี
ค่ะ
ับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่พอได้รับของรางวัลก็สบายใจและก็ดีใจด้วยครับส่งรายชื่อเข้ามาได้นะครับเอาล่ะพอจบจากรายการเราไปอย่าลืมติดตามละครนะครับกับบาปอายุติธรรมและละครเย็นนะครับอ้อมฟ้าโอบดินครับ
โอ้ย และคืนนี้มาดูกันต่อนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ คู่เวรนะคะ มาดูว่าบีมเขาจะจัดการหวานยังไง
ทำไมหน้าเราร้ายจังเลย
อุ๊ยลืมไปนี่
ลืมไปนี่ยังไม่ได้อยู่ในละครนะเจ๊
อ๋อจ้ะยังไม่ได้อยู่ในละครเดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะคะ
เอาล่ะครับเวลาของเราหมดลงแล้วครับ
วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แซ่บ พลาซ่า